ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดูดวงพลังงานบวก
จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิต
ช่องโชคชะตาทารอตแห่งนี้
กับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้
คลิปนี้เป็นคลิปความรักรายเดือนสำหรับชาวราศีกุม
สวัสดีชาวราศีกุมทุกท่าน และลัคนาราศีกุม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องดูดวงพลังงานบวก
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคม
ช่องโชคชะตาทารอตแห่งนี้
ถึง 18 กุมภาพันธ์
คลิปนี้เป็นคลิปความรักรายเดือนสำหรับชาวราศีกุม
และทุกคน ที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ และลัคนาราศีกุม
ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ
หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคม
เพื่อชี้แนะเสริมกำลังใจ
ถึง 18 กุมภาพันธ์ และส่งต่อพลังงานบวกที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้
และทุกคน ให้กับหัวใจของคุณทุกคนค่ะ
ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ
คลิปนี้ ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาล
เพื่อชี้แนะ
ต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ
เสริมกำลังใจ และส่งต่อพลังงานบวก
มาดูกันค่ะว่า
ให้กับหัวใจของคุณทุกคนค่ะ
โชคชะตาความรักของคุณ
ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้
คลิปนี้ ถูกดึงดูดมาหาคุณเพราะจักรวาล
จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ
ขอให้คุณตั้งจิตให้สงบ
สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วรับฟังด้วยหัวใจค่ะ
มาดูกันค่ะว่า โชคชะตาความรักของคุณ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนี้
พลังงานของคุณในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ไพ่ Queen of Wands และไพ่
ขอให้คุณตั้งจิตให้สงบ
King of Swords
สูดลมหายใจเข้าลึกๆแล้วรับฟังด้วยหัวใจค่ะ
คุณกำลังอยู่ในพลังของคนที่มีเสน่ห์ มีอำนาจในหัวใจของตัวเอง
พลังงานของคุณในเดือนนี้
รู้ว่าคุณต้องการอะไรในความรัก
ไพ่ Queen of Wands และไพ่ King of Swords ขณะเดียวกัน
ไม่กลัวที่จะเป็นตัวเอง คุณกำลังอยู่ในพลังของคนที่มีเสน่ห์
ไพ่ Swords บอกว่าคุณก็มีความชัดเจน
มีอำนาจในหัวใจของตัวเอง
มีกรอบ รู้ว่าคุณต้องการอะไรในความรัก
มีเหตุผลในการตัดสินใจมากขึ้น
ไม่กลัวที่จะเป็นตัวเอง
คุณอาจกำลังวางแผน หรือคิดทบทวนบางสิ่งในความสัมพันธ์อย่างรอบคอบ
ขณะเดียวกันไพ่ King of Swords บอกว่าคุณก็มีความชัดเจน
ไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไป
มีกรอบสำหรับคนโสด
มีเหตุผลในการตัดสินใจมากขึ้น
คุณมีความมั่นใจ คุณอาจกำลังวางแผนหรือคิดทบทวนบางสิ่งในความสัมพันธ์อย่างรอบคอบ
เป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก แต่คุณก็ไม่เปิดใจง่ายๆ เว้นแต่ว่าอีกฝ่ายจะใช่จริงๆ
ไม่ปล่อยให้อารมณ์พาไป
ไพ่เก้า of Wands
สำหรับคนโสดและไพ่ Five of Cups
คุณมีความมั่นใจ
บอกถึงเรื่องราวในอดีตของคุณ
เป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก แต่คุณก็ไม่เปิดใจง่ายๆ
มีพลังของคุณที่ผ่านความผิดหวัง
เว้นแต่ว่าอีกฝ่ายจะใช่จริงๆ
ความเหนื่อยล้า หรือเคยถูกทำให้ผิดหวังอย่างลึกซึ้ง
ไพ่เก้า of Wands และไพ่ Five of Cups
แต่คุณยังไม่ยอมแพ้
บอกถึงเรื่องราวในอดีตของคุณ
ยังมีความหวังเงียบๆอยู่ในใจด้วย
มีพลังของคุณที่ผ่านความผิดหวัง
ไพ่ Five of Cups เตือนให้อย่าให้ความเศร้าในอดีต
ความเหนื่อยล้า หรือเคยถูกทำให้ผิดหวังอย่างลึกซึ้ง
บดบังโอกาสใหม่ที่กำลังมาถึง
แต่คุณยังไม่ยอมแพ้
เดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่คุณควรให้อภัยตัวเอง
ยังมีความหวังเงียบๆอยู่ในใจด้วย
และเปิดใจอีกครั้งค่ะ
ไพ่ Five of Cups เตือนให้อย่าให้ความเศร้าในอดีต
ความคิด ความรู้สึกลึกๆและสิ่งที่คุณซ่อนไว้
บดบังโอกาสใหม่ที่กำลังมาถึง
เดือนกรกฎาคมนี้เป็นเดือนที่คุณควรให้อภัยตัวเอง
ไพ่ Queen of Swords และไพ่ Four of Pentacles บ่งบอกว่าชาวราศีกุมคุณดูเข้มแข็ง
และเปิดใจอีกครั้งค่ะ ความคิด
เยือกเย็นหรืออาจแสดงออกว่าไม่เป็นอะไร
ความรู้สึกลึกๆและสิ่งที่คุณซ่อนไว้
แต่ภายในลึกๆ
ไพ่ Queen of Swords
คุณยังยึดติดกับบางสิ่ง
และไพ่ Four of Pentacles
คุณอาจปกป้องตัวเองมากเกินไป
บ่งบอกว่าชาวราศีกุมคุณดูเข้มแข็ง
จนไม่เปิดช่องว่างให้ความรักใหม่เข้ามาได้ง่าย
เยือกเย็น หรืออาจแสดงออกว่าไม่เป็นอะไร
เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณควรกล้าเปราะบาง
แต่ภายในลึกๆ คุณยังยึดติดกับบางสิ่ง
แกล้งทำตัวให้อ่อนแอบ้าง
คุณอาจปกป้องตัวเองมากเกินไป
และให้ความไว้วางใจ กับคนที่แสดงความจริงใจ
จนไม่เปิดช่องว่างให้ความรักใหม่เข้ามาได้ง่าย
ได้มีโอกาสได้เข้ามาดูแลคุณค่ะ
เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณควรกล้าเปราะบาง
ความหวังและโอกาสใหม่ไพ่ The Star
แกล้งทำตัวให้อ่อนแอบ้าง
คือไพ่ประจำราศีของชาวราศีกุม
และให้ความไว้วางใจ กับ คนที่แสดงความจริงใจ
The Star คือพลังแห่งการฟื้นฟู
ได้มีโอกาสได้เข้ามาดูแลคุณค่ะ
และศรัทธา ความรักครั้งใหม่
ความหวังและโอกาสใหม่ไพ่
หรือการคืนดี
The Star
จะมาพร้อมกับพลังแห่งการให้อภัย
คือไพ่ประจำราศีของชาวราศีกุมภ์ไพ่ The Lovers
The Star คือพลังแห่งการฟื้นฟู
แสดงว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่
และศรัทธา
หรือกำลังเข้ามา
ความรักครั้งใหม่
มีพลังงานของการเลือกอย่างจริงใจ
หรือการคืนดี
จะมาพร้อมกับพลังแห่งการให้อภัยสำหรับคนโสด
และเชื่อมโยงจากหัวใจ ไพ่ The Lovers
หากคุณกล้าเปิดใจ
แสดงว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่
ก็มีโอกาสเจอคนที่ใช่ในช่วงนี้นะคะ
หรือกำลังเข้ามา มีพลังงานของการเลือกอย่างจริงใจ
สำหรับคนมีคู่ มีโอกาสคืนดีเข้าใจกันมากขึ้นหลังผ่านบททดสอบ
และเชื่อมโยงจากหัวใจ สำหรับคนโสด
หากคุณกล้าเปิดใจ
ปัญหาที่ต้องระวัง
ก็มีโอกาสเจอคนที่ใช่ในช่วงนี้นะคะ
ไพ่ Five of Pentacles และไพ่ Eight of Pentacles
สำหรับคนมีคู่
ความรู้สึกโดดเดี่ยว
มีโอกาสคืนดีเข้าใจกันมากขึ้นหลังผ่านบททดสอบ
หรือการรู้สึกว่าไม่ถูกรัก ไม่ได้รับการใส่ใจ
ปัญหาที่ต้องระวัง
ยังหลงเหลืออยู่ในใจคุณ
ไพ่ Five of Pentacles และไพ่ Eight of Pentacles
ให้ระวังความคิดเล็กคิดน้อยของตัวเองด้วยนะคะ
ความรู้สึกโดดเดี่ยว
คุณหรือคู่ของคุณ
หรือการรู้สึกว่าไม่ถูกรัก
อาจหมกมุ่นกับงานมากเกินไป
ไม่ได้รับการใส่ใจ
จนละเลยความสัมพันธ์
ยังหลงเหลืออยู่ในใจคุณ
เดือนนี้ควรใช้เวลาในการลงมือทำเพื่อแสดงความรัก
ให้ระวังความคิดเล็กคิดน้อยของตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่คิดหรือพูดเท่านั้น
คุณหรือคู่ของคุณ
การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคะชาวกุม
อาจหมกมุ่นกับงานมากเกินไป จนละเลยความสัมพันธ์
ไพ่ The World บอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ
เดือนนี้ควรใช้เวลาในการลงมือทำเพื่อแสดงความรัก
คุณกำลังก้าวข้ามบทเก่า
เรื่องราวเก่าหรือพูดเท่านั้น
เรื่องราวเก่า สู่พลังของการเริ่มต้นใหม่
การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคะชาวกุม
หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่
ไพ่ The World บอกถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ
อาจมีการปิดจบ เพื่อเปิดทางให้กับสิ่งที่ดีกว่า
คุณกำลังก้าวข้ามบทเก่า
หรือถ้าคุณผ่านบทเรียนมาอย่างยาวนาน
เรื่องราวเก่า สู่พลังของการเริ่มต้นใหม่
เดือนนี้คือช่วงเวลาของรางวัลจากความอดทน
หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่
จักรวาลจะมอบความรักที่ดีที่คู่ควรให้กับคุณค่ะ
อาจมีการปิดจบเพื่อเปิดทางให้กับสิ่งที่ดีกว่า
ไพ่ King of Cups สื่อถึงพลังงานของคู่รัก
หรือถ้าคุณผ่านบทเรียนมาอย่างยาวนาน
หรือคนที่คุณนึกถึง
เดือนนี้คือช่วงเวลาของรางวัลจากความอดทน
อีกฝ่ายเป็นคนที่มีความรู้สึกลึกซึ้ง
จักรวาลจะมอบความรัก
มีความรักที่ดีที่คู่ควรให้กับคุณค่ะ
แต่ไม่ค่อยแสดงออก เขาอาจกำลังเรียนรู้ถึงพลังงานของคู่รัก
ไพ่ King of Cups สื่อที่จะสื่อสารความรู้สึกมากขึ้น
หรือคนที่คุณนึกถึง
หรืออยากให้คุณรู้ว่าเขาใส่ใจ
อีกฝ่ายเป็นคนที่มีความรู้สึกลึกซึ้ง
แม้ไม่พูดออกมาตรงๆ
มีความรัก
ไพ่ใบนี้ชี้ถึงพลังงานของความรักที่มั่นคงในใจ
แต่ไม่ค่อยแสดงออก เขาอาจกำลังเรียนรู้ที่จะสื่อสารความรู้สึกมากขึ้น
แม้ภายนอกดูสงบนิ่ง หรืออยากให้คุณรู้ว่าเขาใส่ใจ
ไพ่สรุปและคำแนะนำจากจักรวาล
แม้ไม่พูดออกมาตรงๆ
Six of Pentacles
ไพ่ใบนี้ชี้ถึงพลังงานของความรักที่มั่นคงในใจ
จักรวาลกำลังบอกว่า สิ่งที่คุณให้ไปจะย้อนกลับมาหาคุณ
แม้ภายนอกดูสงบนิ่ง รักด้วยใจให้
ไพ่สรุปและคำแนะนำจากจักรวาล
ไม่คาดหวัง แล้วคุณจะได้รับความ รักในแบบที่คู่ควร
Six of Pentacles
จักรวาลกำลังบอกว่า
เป็นช่วงเวลาของความสมดุลในการให้รับ
สิ่งที่คุณให้ไปจะย้อนกลับมาหาคุณ
รักตัวเองและยอมรับความรักจากผู้อื่นด้วย
รักด้วยใจให้ ไม่คาดหวัง
เดือนนี้สำหรับชาวราศีกุม
แล้วคุณจะได้รับความรักในแบบที่คู่ควร
คือช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจ
เป็นช่วงเวลาของความสมดุลในการให้รับ
ฟื้นพลัง เปิดใจ และปล่อยวาง
รักตัวเองและยอมรับความรักจากผู้อื่นด้วย
อย่ากลัวที่จะรักอีกครั้ง
เดือนนี้สำหรับชาวราศีกุม
อย่ากลัวที่จะสื่อสาร และอย่ากลัวที่จะเป็นตัวเอง
คือช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจ
ความรักที่ดีไม่ต้องฝืน
ฟื้นพลัง เปิดใจ
แต่ต้องซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองค่ะคือช่วงเวลาของการเยียวยาหัวใจ
และปล่อยวาง อย่ากลัวที่จะรักอีกครั้ง อย่ากลัวที่จะสื่อสาร
ฟื้นพลัง
และอย่ากลัวที่จะเป็นตัวเอง
เปิดใจและปล่อยวาง
ความรักที่ดีไม่ต้องฝืนแต่ต้องกลัวที่จะสื่อสาร
อย่ากลัวที่จะรักอีกครั้ง แต่ต้องซื่อสัตย์ต่อหัวใจตัวเองค่ะ
และอย่า